กันหมายความว่าเห็นความคิด มันเป็นทุกข์มันเป็นทุกข์ ถ้าร่างกายเป็นทุกข์หลวงพ่อก็ยังว่า หรือว่าร่างกายเป็นทุกข์เจ็บไข้ได้ป่วยเล็กน้อยก็พอเยียวยาได้หรือเข้าโรงพยาบาล แต่เมื่อเห็นความคิดเห็นอารมณ์เป็นทุกข์นั้น โลกมันจะแตกไม่มีที่อยู่ไม่มีที่อยู่ จำเป็นก็ต้องสู้จำเป็นก็ต้องสู้เพ่งอยู่อย่างนั้นวิธีเพ่งของหลวงพ่อนั้น อยากจะเห็นคำตอบ ของความคิดออกมาหรือ จิตมันตอบออกมาว่าตอนไหนเป็นโสดาสกทาอนาคามีหรือพระอรหันต์ทำนองนี้ แต่ทำถูกอยู่นี่ทำถูก พญามารมันครอบงำเข้าแล้วพญามารมันครอบงำเข้ามาแล้ว อาศัยพระพุทธธรรมกรรมฐานอยู่ที่วัดป่านาเบี้ยถึง5 ปีเต็ม ถึง5 ปีเต็มปีที่สุดท้าย ปีที่สุดท้ายของปีที่5นั้น หลวงพ่อยังจำได้ว่า เป็นวันที่26 พฤศจิกายน พ.ศ. 2531 เป็นปีมะโรง แรม3 ค่ำเดือน 12 เดือน 12วันนั้นก็ปฏิบัติธรรมตามเคย หารู้ว่าวันนั้นน่ะ วันนั้นน่ะคือวันชิงชัย คือวันชิงชัยของหลวงพ่อจะเผด็จศึกจะเผด็จศึกแต่หลวงพ่อก็หารู้ไม่ว่าจะเป็นวันสุดท้ายของการเวียนว่ายตายเกิดของความคิด อันมันเผาหล่น แต่ว่าวิธีการเพ่งนั้นรุนแรงมาก นี่พูดผ่านมาทุกวันนั้นก็รุนแรงเหมือนกัน คือว่าเพ่งสู้กับอารมณ์ สามารถดึงอารมณ์ที่มันชิดออกไปนอกกายนั้น มาสู้อยู่หาไทยประสาทนี้ได้ ถึง3 ปีถึง3 ปีมาสู้กัน ถ้าเราพุ่งเข้าไปใช้สติพุ่งเข้าไปมันก็หายวับไปทันทีหายวับ ไอ้พวกนั้นมันก็ล่องหนเก่งล่องหนเก่งพอสมควรเดี๋ยวก็มันหลบเก่งมากหลบสติ สติตัวนี้ยังไม่ได้แก่กล้า ทีนี้สติแก่กล้าขึ้นไปแก่กล้าขึ้นไป คือว่าสองฝ่ายสู้กันสองฝ่ายสู้กัน อารมณ์ปรุงแต่งนี่ก็รวดเร็วมากเผลอไม่ได้เผลอมันก็ไปเลย เผลอก็คิดไปถึงเรื่องราวต่างๆนานาที่เรารักที่เราใคร่ หรือให้เราโกรธเราชังอะไรทำนองนี้ ปีที่สุดท้ายนั้นการเพ่งของหลวงพ่อนั้น ไม่ได้นึก ไม่ได้นึกเลยว่า ไม่ได้นึกว่าเกลียดว่าชังเพียงแต่เพ่งเฉยๆ ถ้าสู้มันไม่ได้คราใดก็ว่าธาตุชิดธาตุชิดเฉยๆสำหรับเพ่งถูกจุด ถูกจุดตัวอารมณ์นั้นไม่รู้ว่ากี่ร้อยครั้งกี่พันครั้ง แต่ก็ดับลงไม่ได้มันเป็นวิถีที่ว่าค่อยมาก หรือว่ายังไม่ได้สุดเหวี่ยงยังไม่ได้มีอานุภาพอะไรเลย ที่พยายามเพ่งอยู่เช่นนั้นแหละไม่เพ่งก็ไม่ได้ ตอนไม่เพ่งก็ไม่ได้ ทีนี้เวลาตื่นของหลวงพ่อนั้น ตื่นประมาณ 2:30 เป็นประจำเป็นประจำจนญาติโยมเขาจับได้ แต่ไอ้นักปฏิบัติธรรมกรรมฐานจงรู้ว่าการตื่นขึ้นของหลวงพ่อนั้นเขาบังคับไปในตัว เขาบังคับไปในตัวทั้งหลวงพ่อเป็นคนไม่ค่อยขยันทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ถ้าจะนอนอีกก็ไม่ได้ ตื่นขึ้นมาแล้วนั่นนะ ไอ้กิเลสไอ้ตัวไอ้อารมณ์มันก็เผาหล่น จำเป็นก็ต้องลุก ต้องลุกมาล้างหน้าเรียบร้อยซะก่อน คือว่าออกจากนอกวงละตอนนี้มาสู้กันเพ่งสู้กันอยู่หน่อย บางก็มีหลายครั้งมีหลายวัน ที่ม้อยหลับไปที่ม้อยหลับไปตอนสว่างแล้วหมายความว่าออกบิณฑบาตเป็นประจำนั้น 1 โมงเช้า ที่ว่าเหลืออีก10 นาทีทำนองนี้หรือ20 นาทีถึงจะออกบิณฑบาต ก็ม้อยหลับไปก็มีด้วยความอ่อนเพลียสำหรับในการเพ่งนั้น มันก็เป็นของยากลำบากแต่ไม่เพ่งไม่ได้ มันเรียกว่า มันมารบกวนอยู่ตลอดเวลาคือว่ามันครองบัลลังก์มันครองบัลลังก์ ฝ่ายพยามารนี้มันครองบัลลังก์มาหลายภพหลายชาติแล้ว มันครองนี่เรา จิตตลาดนครจิตในจิตตลาดนี่มันครองนครกายมาแล้ว ทีนี้ก็อยากจะปราบมันให้ลงให้ได้วิธีอยากจะปราบหลวงพ่อก็ไม่รู้วิธีปราบ แต่อยากจะรู้คำตอบเท่านั้นแต่วิธีการเพ่งนั้นมันรุนแรงมาก แต่สำหรับการจับได้การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของอารมณ์พร้อมทั้งความคิดรักหรือคิดชังนั้น ไม่รู้ว่ากี่ร้อยครั้งพันหนถึงจับได้ว่าไม่ใช่ของจริง จึงตั้งใจเพ่งอยู่เช่นนั้น ศาสนยุการผ่านพ้นไปแล้ว 2,531 ปี 2,531 ปีพอดี วันนั้นเป็นว่าเวลาประมาณ 4 ทุ่มเศษเห็นจะได้ ใช้เวลาตอนเข้าประพฤติธรรมกรรมฐานวันสุดท้าย ประมาณ7 ชั่วโมง7 ชั่วโมง ลองดูสิ คือว่า7 ชั่วโมงนี้ การประพฤติธรรมกรรมฐานวิธีเพ่งนี้ ปล่อยวางทั้ง5 ทวารเลยปล่อยวางทั้ง5 ทวาร ทางตานั้นไม่ต้องเกี่ยวหรอกเพราะว่าหลับตาอยู่ในตอนกลางคืน ทางหูก็เหมือนกัน จมูกลิ้นกายเหล่านี้ แล้วแต่มันจะเป็นไป เรียกว่าพูดว่ามันลืมไปหมดก็ว่าได้ มันลืมไปหมดก็ว่าได้ มาต่อสู้กับอารมณ์จนลืมไปหมดทั้งห้าทวาร คือว่าลืมไปหมดเจ็บปวดอะไรก็ช่างมัน ถ้ามันหนักๆเข้าก็เปลี่ยนเอามาเพ่งเพ่งอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ยอมปล่อย แต่วิธีเพ่งของหลวงพ่อนั้นต้องนั่งก้มซะก่อนทีแรก สู้กับอารมณ์มันก็ยืดขึ้นยืดขึ้นยืดขึ้นสู้กันอยู่งั้นแหละ จนกระทั่งที่ว่ามันไม่อยากจะนอนเอาซะเลยไม่อยากจะนอนเอาซะเลย แต่การอ่อนเพลียบางวันนั้นก็นอนซะมั่งก็นอนมั่ง คือว่าข้ามนิวรณ์ธรรมไปโดยไม่รู้ตัวข้ามนิวรณ์ธรรมไปโดยไม่รู้ตัว วิถีที่สุดท้ายของการเพ่งในวันนั้น ของการเพ่งในวันนั้นมันลืมสติ ทั้งที่จดจ่ออยู่เต็มที่นั่นแหละว่าไม่อยากให้มันเผลอ จ้องดูอารมณ์อยู่นั่นแหละจ้องดู คือว่าถ้าได้สติ ไอการคิดปรุงแต่งมันก็หายวับ ไอฝ่ายพยามารมันก็หายวับไปทันที ถ้าการปรุงแต่งเกิดขึ้น ถ้าการปรุงแต่งเกิดขึ้น สติของเราก็หายไปแล้วถ้าได้สติไอการปรุงแต่งก็หายวับไปอีกสลับกันไปสลับกันมาอยู่เช่นนี้แหละ เร็วรวดเร็วมากตอนต่อสู้กันในวันนั้นรวดเร็วมาก สติแก่กล้ามากไม่ใช่ว่านานๆเกิดขึ้นแล้วถึงต่อสู้กัน คือว่าอารมณ์มันผุดโผล่ขึ้นมาครับก็พุ่งสติเข้าไปปั๊บเลยพุ่งสติเข้าไปปั๊บ ถูกมั่งผิดมั่งเลยว่ะมันไม่ถูกเป้าหมาย มันไม่ถูกเป้าหมายไม่ยอมให้เผลอแต่ขนาดนั้นก็ยังเผลอเรื่อย เผลอเรื่อย สู้กันถึง7 ชั่วโมงอย่างวันนั้นไม่ได้กระพริบเลยเรียกว่าจ้องอยู่อย่างนั้นแหละ ไอ้แข้งขานี่แขนนี่คือว่าตึงชาไปหมดก็ไม่เกี่ยวข้องกันเลย ไอ้หูนั้นก็ได้ยินอยู่ได้ยินเสียงนกเสียงอะไรมันร้องทีละมันร้องขึ้นมาแต่ไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้น เพียงแต่เพ่งสู้กับอารมณ์อย่างเดียวเท่านั้น วินาทีที่สุดท้าย การตัดภพตัดชาติถึงวาระ เต็มอิ่มแล้วที่หลวงพ่อพระพุทธธรรมกรรมฐานมาหลวงพ่อเป็นคนอาภัพอับโชค แต่ว่าผลสุดท้ายด้วยพุทธบันดาล มันชิดมากจนลืมตัว ไม่รู้ว่าร่างกายของตัวเองนี่อยู่บ้านนาเบี้ยด้วยซ้ำไป มันกลับมาจังหวัดกาฬสินธุ์ตามเดิม ทั้งร่างกายและจิตใจนะ พอได้สติเวียงกลับเท่านั้นเอง ก็ได้จุดหมายก็ได้พุ่งเข้าสู่จุดหมายทันทีเลย พุ่งชนสภาวะ เปี้ยทันทีเลย ขาดสะบั้นพังทลายลงทั้งสองฝ่าย เปรียบเสมือนหนึ่ง ยิงปืนนี่แหละยิงปืน ไปถูกคนหรือถูกวัตถุอย่างไรตายลงลูกปืนนั้นก็แตกกระจายใช้ไม่ได้หรือคล้ายๆลูกระเบิดแตกไปแล้วนะ คือว่าแตกลงทั้งสองฝ่าย ขาดสันตติลงทั้งฝ่ายดีทั้งฝ่ายชั่ว จึงได้ทรงสภาวะอยู่เช่นนั้น ประมาณเกือบชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงหรือเลยไปนิดหน่อยก็ไม่ได้กำหนดเพราะว่าไม่มีโอกาสดูนาฬิกา ก็คงประมาณนั้นคือว่าไม่มีโอกาสดูมันทั้งที่นาฬิกาปลุกเรือนเล็กอยู่ข้างนั่นแหละ อยู่ข้างนั้น ก็เลยรู้ว่า นี่แหละคือการขาดสันตติ ของการปรุงใจให้คิดคือขาดสันตติ ของจิตคือของวิญญาณนั้นลงอย่างไทดับลงทั้งสองฝ่ายเลยขาดสันตติ คือขาดอัตตาตัวตนของความคิด หรือของวิญญาณนั่นเอง จึงได้ทรงสภาวะตอนนั้น หัวสมองของหลวงพ่อเกือบระเบิดเกือบระเบิด นี่ขอให้จำไว้สภาวะที่แท้จริง เกือบระเบิดทันที หมายความว่ามันแรงมาก คือสภาวะขององค์ฌานนิโรธสมาบัติ ที่เข้าตัดกระแสนะ หลวงพ่อยังเคยเทศไว้ว่า สัพพัญญูที่ตัดกระแส เป็นสัพพัญญูได้นะอยู่ที่ควงไม้มหาโพธิ์ถ้าร่างของพระองค์ไม่พิงควงมหาโพธิ์แล้ว ร่างของพระองค์นี่ก็จะเด่นไปกี่โยชน์ก็ไม่รู้จะกระเด็นไปกี่โยชน์ก็ไม่รู้หลวงพ่อก็ยังพรรณนาไว้ นี่รุนแรงมาก การทรงสภาวะไว้เป็นชั่วโมงนี่ และไม่มีการสะทกสะท้านใดๆเลย ปลายห้วงที่นี่ปลายห้วงของความดับนั้นปลายห้วงความดับ จึงจะเกิดญาณอันสุขุมคัมภีรภาพ ยังรู้อีกวาระหนึ่ง ยังรู้คือว่ายังรู้เฉยๆนะไม่ได้พิจารณาอะไรเลย จิตสี่ญาณสามพร้อมทั้งทวนดูปฏิสุบาท ให้เรียบร้อยในตอนนั้น การวิธีจิตสี่ทวนจิตสี่ญาณสามหรือปฏิสุบาทนี้ ใช้เวลาไม่ถึง2 นาทีที่แท้จริง แต่วิธีอธิบายนั้นมันยาวเขียนตัวหนังสือนั้นเป็นยาวมันยาวมาก นี่คือตอนตัดกระแสลงอยู่ที่วัดป่านาเบี้ย และต่อมาก็ทรงสภาวะไว้เมื่อทวนไอ้ดูกิจสี่ญาณสามแล้ว ประมาณ6 ทุ่มกว่าๆก็พักผ่อน เพราะว่าเหนื่อยมากแล้วตอนนี้ก็พักผ่อน พอตื่นขึ้นมาวันนั้น มันผิดปกติ ผิดปกติมากคล้ายๆไม่ได้นอนเลยคล้ายๆไม่ได้นอนเลย นี่เรียกว่าเอ๊ะรวดเร็วถึงขนาดนี้ จะเพ่งอะไรก็ไม่ได้ตอนนี้ จะเพ่งอะไรเหมือนเดิมก็ไม่ได้ ไม่มีอารมณ์จะมาสู้แล้วตอนนี้นี่ไม่มีอารมณ์จะมาต่อสู้ ไม่มีอารมณ์จะมาต่อสู้นี่เรียกว่าท่านเรียกว่าถึงแล้วที่สุดคือว่าจบจิตพรหมจรรย์ เพียงแค่นี้ตัดอาสวะลงได้ คือว่าตัดตัวสังขารการปรุงคิดลงได้ แต่ก่อนเขาเคยคิดนะเขาเคยคิดมันเป็นอัตตาตัวตน มันคิดปรุงแต่งให้เป็นรูปคนรูปสัตว์อะไรก็ได้ตัวสังขารนี้ เมื่อสามารถเข้าไปดับมันลงได้แล้วนั่น ท่านนั้นว่าจบจิตพรหมจรรย์ ตั้งแต่นั้นต่อมาหลวงพ่อจึง ไม่มีโอกาสได้เพ่งมันอีกต่อไปไม่มีโอกาสได้เพ่งอีกต่อไป และจะกล่าวอีกตอนหนึ่งตอนนี้ตอนที่มันร้ายแรงที่สุดตอนที่ร้ายแรงที่สุด แล้วก็จะพูดอีกพอตื่นเช้าขึ้นมาก็ก่อนจะกล่าว คือว่าเดินเล่นในตอนเช้านั่นเดินเล่นในตอนเช้านั่น ก็รู้ก็ยิ่งมีอานุภาพยิ่งมีอานุภาพ คล้ายๆตัวจะลอยไปกับอากาศคล้ายๆตัวเขาลอยตัวเบาวิวไปทำนองนั้นแหละตัวเบาวิวไป ตัวเบาวิวก่อนเนี่ยวิเศษเกินวิเศษ ตอนนั้นจะคิดก็ได้ไม่คิดก็ได้ แต่ก็รู้แล้วเป็นสภาวะ ที่ถึงที่สุดแล้ว ทีนี้ก็ทรงสภาวะไว้อยู่เช่นนั้นพยายามทำขึ้นอีก ได้4 ชั่วโมง ทรงสภาวะแก่กล้าขึ้นมาก แก่กล้าขึ้นมากทีนี้ก็ผ่านพ้นไป อธิบายผ่านพ้นไปอีก ถึง2 ปีเต็ม ถึง2 ปีเต็ม หลวงพ่อก็พยากรณ์ให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังว่า ระหว่าง2 ปีนี้จากนี้เป็นต้นไป เสี่ยวสร้างมะขาวมาเหยียบก็บ่ตายหลวงพ่อว่าแต่ก็บ่เปิดเผยให้รู้จักบ่เปิดเผยให้รู้จักเลย แต่ว่าโดยที่ว่าอยู่เฉยๆนั่งอยู่วัดป่านาเบี้ยนั่งอยู่นอกฌานของศาลานั่นแหละ องค์ฌานหมายความผลของเรียกว่ามันศัพท์บัญญัติมันเลยสมมติบัญญัติมันก็พูดยาก คงจะเป็นผลของสมาบัตินั่นแหละพุ่งทะลุกระหม่อมของหลวงพ่อนี่ ถึงก็เป็นไข้ถึงก็เป็นไข้ แต่หลวงพ่อก็รู้แล้วว่าสภาวะ มันเต็มส่วนไอ้ส่วนศีรษะลงไม่ได้ เต็มส่วนศีรษะลงไม่ได้ทำไงอยู่ตอนนี้ ก็นั่งอยู่เฉยๆนั่นแหละ ถึง 3-4 วันแล้ว อยู่ๆมันก็มีอะไรคล้ายๆอะไรสักอย่างหนึ่งวิ่งกระเทาะลูกในตาของหลวงพ่อทั้งสองข้างวิ่งกระเทาะลูกในตา หลวงพ่อทั้งสองข้างนี้ ช้างสารดึงกันข้างละ7 ตัวจะแรงขนาดไหน องค์ฌานผลสมาบัติของฌานยิ่งแรงยิ่งกว่านั้นเอาไม่อยู่ หลวงพ่อไม่ได้มีหน้าที่ทำเลยปล่อยเขาเลยตามเลย ทีนี้ก็มารู้ได้โดยที่ว่า ไม่เกิน10 นาทีก็ส่งเลยว่างั้นเลย ทำส่งไปเลยส่งไปเลย เปิดในตาข้างไหนก็ได้ ในตาของคนเรานั้นจะไม่ติดกับเปลือกตาด้านนอก หมายความว่าทั้งที่เราหลับตาอยู่นะ เปิดให้เห็นในตาที่ว่าเขาอยู่ในวงในเท่านั้น อาสวะหรือ อนุสัยเขาเกาะอยู่ตรงนั้นแหละ คือว่าล้างจนได้ ทีนี้เขามาเปิดตรงดั้งจมูกหักนี่ร้ายแรงมากร้ายแรงมาก เปิดแล้วเปิดอีกทะลุขึ้นกระหม่อม แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งก็ทะลุลงลำคอลงลำคอ เปิดเล่นกันอยู่อย่างนั้นแหละ ตั้งหลายเดือน หลวงพ่อยังไม่กล้าเทศอยู่ที่พิษณุโลกว่าพระอรหันต์นั้นท่านสามารถ หายใจทางตาไม่ได้ก็ต่ำกว่า1 เดือน หลวงพ่อก็ทดลองปิดจมูกปิดปากเอาไว้ แล้วก็หายใจทางตาได้จริงๆนั่น เขามีรูอยู่ตรงนี้อยู่เขามีรูอยู่ตรงดั้งจมูกหัก นี่หลวงพ่อไม่สะทกสะท้าน จะไปปรึกษาใคร หมดแล้วหมดหน้าที่แล้ว หลวงพ่อไม่ยอมปรึกษาใครเพราะสภาวะที่เกิดขึ้นรุนแรงถึงขนาดนี้จะไปปรึกษาใคร จะไปถามใครก็ไม่ได้ เดี๋ยวเขาก็หาว่าหลวงพ่อเป็นบ้าเท่านั้นเอง หลวงพ่อรู้อยู่สภาวะเขาให้ผลซะแล้วสภาวะเขาให้ผล มีข้อพิสูจน์ที่ว่า ไอ้ตัวกามาราคะที่เคยเผาลนมาแต่ก่อนนั้น ไม่รู้ว่ามันเป็นหายไปไหนหมดไม่รู้เป็นหายไปไหนหมด อารมณ์ต่างๆที่เคยมารบกวนนั้น ไม่รู้ว่ามันไปหายไปไหนหมดมันกลัวอะไรก็ไม่รู้มันหมดไปเลย แท้ที่จริงตัวสติการปรุงใจให้คิดนี่แหละ ตัวปรุงใจให้คิดนี้ คือว่าเป็นขันธวิมุตติ คือว่าเป็นขันธ์วิสุทธิขันธ์ไปแล้ววิสุทธิขันธ์ไปในตัว นี่แหละคือสามารถทำลายลงได้ด้วยคือว่าเป็นฌานหลวงพ่ออธิบายผ่านมันเป็นฌานที่9ดับสัญญาเวทนา ในทวารหทัยประสาท ในหทัยประสาท นี่ในตาในได้นี่ คือว่าการหมุนเวียน ของสลายตนะของอายตนะของหทัยประสาทนั้นเขาหมุนเวียนไม่ได้ เขาหมุนเวียนไม่ได้นี่ให้จำไว้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าหลวงพ่อไม่อยากจะคิดนะ เพียงแต่หลวงพ่อเอาฟันของหลวงพ่อนี่แตะกันเท่านั้นแหละ สลายตนะเขาก็หยุดทำงาน ความคิดก็เกิดขึ้นมาไม่ได้ นี่มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่มีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ สำหรับสภาวะของผลสมาบัตินั้น เมื่อผ่านพ้นไปแล้ววันนั้นนะ จากวันที่31มานั้นนะคล้ายๆหลวงพ่ออมอะไรสักอย่างหนึ่ง อมอะไรสักอย่างหนึ่งเต็มปากเต็มปากอยู่ คงจะเป็นกองลมสมาบัติ จนกระทั่งหลวงพ่อได้อ้าปากไว้อ้าปากไว้ คือว่าตอนใหม่ๆนั้นถ้าฟันของหลวงพ่อแตะกันเมื่อใด เส้นประสาททุกส่วนจะขาดทันทีทันใดเลย มีอานุภาพถึงขนาดนั้นอานุภาพของ ผลสมาบัตินี้ นี่แหละอานุภาพเช่นนี้แหละจึงจะล้างอาสวะมลทินลงได้ จึงจะล้างอาสวะมลทินลงได้ เรียกว่าจบจิตแล้วส่วนมรรคแปดเขาก็ส่งผลให้เพียงแค่นั้น ส่งถึงเพียงแค่นั้นหมดจิตเพียงแค่นั้นทุกวันนี้จึงไม่มีอารมณ์อะไรจะสู้จึงไม่มีอารมณ์อะไรจะสู้ก็อยู่เฉยๆไปอย่างนั้นแหละ ก็อยู่เฉยๆไปอย่างนั้น <coughs> แต่หลวงพ่อก็ไม่ได้สมมุติตัวเองว่าเป็นพระอริยบุคคลชั้นไหน แต่อธิบายได้โดยสภาวะก็ขอให้จำเอาไว้ ก็คงจะไม่เป็นหมดทุกองค์หรอกสภาวะอันรุนแรงถึงขนาดนี้สภาวะอันรุนแรงถึงขนาดนี้ ที่จำได้นั้นไม่ได้นอนอยู่4 วัน 4 คืน4 วัน 4 คืน เพราะสภาวะที่จะกลับลงลำ จะอยากให้สภาวะมันหันลงมันหันไม่ได้มันเต็มในส่วนในศีรษะหมด ไม่รู้วิธีการเพราะผ่านพ้นมาตั้งหลายพันปี ขาดยุคขาดตอน ดึงลิ้นแล้วก็แล้วทำยังไงแล้วก็แล้ว อยากจะให้องค์ฌานนั้นน่ะ วิ่งลงส่วนข้างล่างเขาก็ไม่ลง เปิดตาเล่นอยู่เช่นนั้นแหละแทบตาจะแตก แต่หลวงพ่อก็ไม่มีการสะทกสะท้านมอบแล้วซึ่งกายถวายชีวิตไว้กับพระพุทธองค์ไว้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย คือมีทุกข์มาก ตอนนี้ทุกข์กับอารมณ์ที่จะต่อสู้ไม่มี ตอนต่อสู้คือว่าตอนต่อสู้กับคือว่าตอนไหนหมายความว่าอยากให้องค์ฌานกลับลงนั้นก็ไม่มีทุกข์อะไรไม่มีทุกข์อะไรเข้าเจือปน เพียงแต่ว่าอยากจะให้เขาหันลงเท่านั้น แต่เดชะบุญทำไปทำมาทำไปทำมาวิธีไหนอีท่าไหนก็ไม่รู้ คือในว่าพยายามหายใจยาวๆตั้งหลายครั้งถือว่าสู้กันเป็นเดือนสองเดือนนะ เรียกว่าครั้งสุดท้ายนะครั้งสุดท้าย จึงคล้ายๆว่ามีเสลดหรือมีกองไอ้เสลดใหญ่นี่อยู่ในส่วนมันสมองนี่ ไหลลงตามลำคอก็รู ทีเดียวเลย ส่วนศีรษะนี้ก็เบาว่าง เบาไปหมดเลยเบาไปหมด ทีนี้ไล่เลยตอนนี้ไล่เลยไล่เลย ไล่ส่งไปเลยติดตรงไหนรู้หมดติดตรงไหน ผลสมาบัตินี้การวิ่งกระแทะนะการวิ่ง หลวงพ่อก็แก่มากแล้วตอนนั้นอายุก็40กว่าปีไปแล้ว ติดขัดตรงไหนรู้หมด ติดขัดตรงไหนตรงไหนรู้หมด องค์ผลขององค์ฌานนั้นวิ่งไปทุกขุมขนเลยทีเดียว หลวงพ่อยังเทศไว้ว่าที่เห็นไอ้เขาฆ่าเป็ดนั่นเขาฆ่าเป็ด เขาเอาก้านหงหรืออะไรมาเป่าให้หนังมันห่างออกจากเนื้อตอนนั้นหนังของหลวงพ่อเป็นเช่นนั้นแหละ ถึงขนาดนั้นอาสวะคือไอ้อานุภาพของไอ้ องค์ฌานนิโรธสมาบัติที่จะล้างอาสวะนั้นถึงขนาดนั้นถึงขนาดนั้น มันถึงจะเป็นอาสวะที่ว่าตัดกระแสทวนกระแสของกิเลสได้ อันนี้ก็ขอให้จำไว้เป็นใน บทเรียนของพวกเราอย่าไปสะทกสะท้านนี่คือว่าชีวิตของหลวงพ่อปฏิบัติธรรมมาเพื่อจารึกไว้ในพระพุทธศาสนา ให้คนได้รู้ว่าสภาวะที่แท้จริงเป็นอย่างนี้สภาวะที่แท้จริง การตัดกระแสนั้นไม่ใช่จะเอาปัญญาเข้าไปรู้อย่างเดียว ต้องเป็นตัวดับปัญญาดับสติปัญญา แท้ที่จริงตัวสติปัญญานั้นกับตัวการปรุงใจที่เขาเป็นสภาวะ อันเดียวกันนั่นแหละแต่เรียกคนละอย่างเท่านั้นแต่เรียกคนละอย่างเท่านั้นแต่คนทำยังไม่ถึงเท่านั้น ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง เมื่อหลวงพ่อทำถึงแล้วนั่น ถึงจะออกเทศออกธรรมก็ไม่มีใครอยากจะเชื่อหรอก จึงตัดสินใจแต่งหนังสืออย่างลงก้นมหาสมุทรขึ้นมา ก็อิงอาศัยบทบัญญัติมั่ง ก็ลองเชิงภูมิคนในยุคปัจจุบันนี้มั่ง ก็มีอาจารย์ชวลิตส่งไปถวายเจ้าคณะจังหวัดทุกๆจังหวัดในประเทศไทย พร้อมทั้งเจ้าคณะอำเภอบางอำเภอด้วย และสำนักปฏิบัติก็หลายสำนัก แต่อันนี้ไม่ได้เป็นหน้าที่ของหลวงพ่อเป็นหน้าที่ของอาจารย์ชวลิตซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเขาว่าเขาจะสร้างบารมีเท่านั้นนี่ ก็ขอให้เข้าใจว่าหลวงพ่อไม่มีอะไรที่จะไปอวดอ้าง แต่ว่าทุกวันนี้นะทุกวันนี้ เขาเอาแต่ปัญญาเท่านั้นเขาเอาแต่ปัญญา เข้าไปพูด เพื่อให้ถึงมรรคถึงผลอย่างนั้น ที่มันผิดแนวทางแต่ว่าถูกอยู่ส่วนต้นหลวงพ่อว่ารับรองว่าถูกต้องส่วนต้น แต่ว่าส่วนที่ตัดจริงๆตัดกระแสจริงไม่มีสภาวะเข้ารองรับเลยไม่มีสภาวะเข้ารองรับ มันจะทำยังไงได้ไม่มีสภาวะเข้ารองรับ จะเอาปัญญาไปพิจารณาทุกวี่ทุกวันฉะนั้นเลยมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้อันนี้ก็ขอให้เข้าใจ ขอให้เข้าใจ อย่างทุกวันนี้ถ้าหลวงพ่อไม่อยากจะคิดนะ ความคิดมันก็มีตามเดิมแต่มันไม่เหมือนเดิม คือว่ามันคิดไปเห็นโน่นเห็นนี่ธรรมดาของธาตุขันธ์ คิดพอประคองธาตุประคองขันธ์ท่านเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานธาตุ คือว่าตอนพระอริยเจ้าท่านไม่เข้าฌานนิโรธ คิดพอประคองธาตุประคองขันธ์ ถ้าไม่อยากคิดทำยังไง ทำยังไงตอนนี้ เพียงแต่ว่ากดฟันของหลวงพ่อมาแตะกันหน่อยเดียวเท่านั้นความคิดเขาก็จะขาดสะบั้นทันที ทุกวันนี้ก็เหมือนกัน ให้เข้าใจมีอานุภาพถึงขนาดนั้น สำหรับอนุปาทิเสสนิพพานธาตุนั้นเป็นศัพท์เดียวกัน กับ ไอ้สัญญาเวทยิตนิโรธเป็นศัพท์เดียวกันไม่ใช่หมายถึงตายเลยนี่ก็ขอให้เข้าใจ สภาวะที่แท้จริงนั้นที่จะไปล้างอนุสัย ไปล้างราคะ ในส่วนต่างๆได้ไปล้างราคะโทสะโมหะได้นั้นต้องมีสภาวะเข้ารองรับจริงๆตัดกระแสได้จริงๆมันถึงจะถูก คือว่าตัดตัวอัตตาของความคิด ปรุงแต่งนี่แต่ก่อนเขาเป็นอัตตาทีนี้เมื่อมาดับลงได้แล้วนะ จึงเรียกว่าอนัตตาธาตุ ธาตุที่ไม่มีอัตตาตัวตนของความคิด เป็นอัพยาจิตลงตรงนั้นเลยทีนี้คนอธิบายไม่ได้ แต่หลวงพ่อเอาสภาวะที่แท้จริง มาอธิบายให้ดูในวันนี้ก็เพื่อ เพิ่มบารมีของพวกท่านให้เข้าใจ และให้เป็นอนุสรณ์เอาไว้ ที่วัดบ่อสร้างพระอินทร์แล้วก็เทปแล้วก็เปิดให้เขาฟังด้วย ว่าสภาวะที่แท้จริงเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่สอนกันเอาสติปัญญาเข้าไป รู้ตลอดชีวิต บวชตั้งเป็นเรียกว่า 60-70 พรรษาก็ยังเอาปัญญาเข้าพิจารณาอยู่เรื่อยไปเช่นนั้นไม่เป็นทางเป็นไปไม่ได้ที่จะพ้นทุกข์ที่จะพ้นทุกข์ ไม่มีอานุภาพอันใดที่จะเข้าไปตัดกระแสได้ แต่ทุกวันนี้สภาวะที่เกิดกับหลวงพ่อนั้น สภาวะทุกวันนี้ที่เกิดกับหลวงพ่อ ถ้ามันคิดเรื่อยเปื่อยคือว่ามันไม่เป็นทุกข์ใหญ่ภัยมหาอะไรหรอกเพียงแต่ว่า ไอ้ที่มันคิดไปเรื่อยเปื่อยธรรมดาของมันอยากจะล็อกมันดูซะหน่อยวะ ก็เอาฟันแตะกันเท่านั้นเองฟันแตะกัน ส่วนหทัยประสาทเรียกว่าสลายตนะ เขาหยุดทำงานหยุดหมุนเขาหยุดหมุนแท้จริง เขาหยุดหมุนผิดความคิดออกมาไม่ได้ เมื่อผิดความคิดออกมาไม่ได้นั่นนะ มันจะไปแปลงร่างเป็นอารมณ์อะไรได้แต่ก่อนมันล่องหนแปลงร่างได้ไอ้ความคิดตัวสังขารการปรุงใจให้คิด ตัวนี้มันไปทับตัววิญญาณมันไปทับตัววิญญาณซะแล้วที่หลวงพ่ออธิบายอยู่ใน วงปัจจุบันนั้นหลวงพ่อยังรับรองไว้ด้วยว่า ในโลกยุคปัจจุบันนี้ ไม่มีใครที่จะสามารถอธิบายตัวนามรูปได้ ตัวนามรูปที่แท้จริงก็คือตัวอารมณ์นั้น ตัวอารมณ์ที่เราเห็นในหทัยประสาทที่เราเพ่งนั้นตัวนามรูป สำหรับความคิดมันก็ประกบกันเข้าอยู่นั้นมันแยกกันไม่ออก เรียกว่านามรูปรูปของกิเลส รูปของตัณหาราคะรูปของอัตตาตัวตนของความโง่เขลานะ นี่ทั้งๆที่เป็นอารมณ์แต่หลวงพ่อเรียกว่ารูป เรียกว่ารูปหรือเรียกว่าอัตตาตัวตนอันเป็นกิเลส ที่จะเป็นเหตุเป็นสมุทัยพาใจให้เป็นทุกข์ ตัวสมุทัยก็อยู่นี่แหละ ถ้าดับลงได้แล้วก็เรียกว่านิโรธธรรมการดับความคิด เมื่อไม่มีความคิดแล้วเมื่อไม่มีความคิดแล้วนะ ก็ขออาราธนาได้ขออาราธนาได้ อารมณ์มันจะมาอาศัยเกิดมันจะมาทางไหนมันจะมาทางไหนหลวงพ่อยังมองไม่เห็นทางเลย นี่แหละสภาวะอันวิเศษสูงสุดล้นฟ้าล้นแผ่นดิน ขององค์เอกสัพพัญญูสัมมาสัมโพธิญาณที่ประทานความสำเร็จให้หลวงพ่ออยู่ที่วัดป่านาเวียนั่นเองนั้นท้ายที่สุดนี้ ก็ให้รับเอาแต่ของดีๆงาม <coughs> และก็เอาไปเป็นเยี่ยงอย่าง เมื่อเกิดสภาวะจริงกับตนเอง ขึ้นมาแล้วก็อย่าได้สะทกสะท้านหวั่นไหวก็ขอจบ การบรรยายมาเพียงแค่นี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย จงนำเอาแต่ ข้อวัดปฏิบัติอันดีงามที่หลวงพ่อเล่าวิธีการพุทธธรรมกรรมฐานของหลวงพ่อวันนี้ให้ไปประกอบในชีวิตของแต่ละท่าน ให้ได้รับแต่ความสุขความเจริญพ้นทุกข์ได้ทุกท่านทุกท่านด้วยเทอญ